อย่า นิ่มไปไหน นิ่ม มาเดี๋ยวนี้ กลับมาเดี๋ยวนี้ นิ่ม กลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้ น่าเจือเนาะ น่าเจือเนาะ นิ่ม มาเดี๋ยวนี้ คืนมาเดี๋ยวนี้ ใครให้ไป ฮะ ใครให้ไป แล้วจะไปทำไม ใครขี่รถไม่ได้จะวิ่งตามทันที มานี่มา มาหาแม่นี่มา มานี่ มานี่ มาหาแม่นี่ มานี่ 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 แน่ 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 เสือไม่มีอะไรเสือ มานี่ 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 เสือนั่งลง เสือนั่งลง มานี่มา ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ เสือ โอ้ เสือทำอะไรตรงนั้นนะฮะ เสือดูนิ่มนี้สิ ฮะ มานี่มา มานี่มา ฮะ มานี่ เอา ไม่เอา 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 ทำไม ทำไม หนูไปทำไม ฮะ ดูนู่น ดูนู่น เอ๊ะ ทำไมไอ้เสือ ฮะ ฮะ เดินนิ่มเลย เอ๊ะ เสือทำไมอะ เสือจะทำอะไรนิ่ม ไม่เอา อยู่ด้วยกันดีๆ ลูก ไม่ต้องมานั่นหรอก ไม่ต้องกลัว แล้วจะกลัวทำไม ไอ้เสือมันตัวเล็กกว่าเรา แล้วเราจะกลัวทำไม ฮะ แล้วเราจะกลัวทำไม เราตัวใหญ่กว่าไอ้เสือเยอะเลย นี่ไอ้เสือมันก็ได้แค่มองอะนะฮะ เราตัวใหญ่กว่าไอ้เสือเยอะเลย แล้วจะไปกลัวทำไม จะวิ่งหนีไง จะวิ่งหนีไอ้เสืออย่างเงี้ย ไอ้เสือมันไม่ทำอะไร ไอ้เสือมันตัวกระแป๊งเดียว ไอ้หนูจะไปกลัวมันทำไม เนี่ยก็อยู่ของมันเฉยๆเนี่ยเห็นปะ เออ นะเสือนะ นะ เสือลาย เออ อะไรเห็นไหม เสือนะ จะกลัวทำไม จะกลัวไอ้เสือนะ เอ้ย กลัวทำไมไอ้เสือ ไอ้เสือไม่ทำอะไรหนูหรอก นะ นะเสือนะ แล้วเสือก็อยู่เฉยๆ เห็นปะ เสือก็อยู่เฉยๆ นะ นะเสือนะ เออ แล้วนี่มันจะกลัวทำไม อยู่นี่อยู่กับแม่ จะกลัวทำไม ก็อยู่ร่วมกันได้ ทำไมใช่ไปอยู่ร่วมกันไม่ได้ อยู่ร่วมกันได้ เสือก็ไม่ทำอะไรหนูเห็นปะ แล้วหนูจะไปกลัวทำไม ไม่เอา ไม่กลัวลูก แล้วก็อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่ไอ้เสือมาแล้วหนูจะหนีไป นี่มานี่ มานี่มาหาแม่มาหาแม่นี่มาหาแม่นี่มาเร็วมาหาแม่นี่มามามาเสืออยู่นั่นแหละเสือเออ เสืออยู่นั่นแหละ นะนี่มาหาแม่นี่มา ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ อะไรล่ะมาทำไมบ้านมานี่มาหาแม่เดี๋ยวนี้ มาหาแม่เดี๋ยวนี้จะไปทำไม มา ถ้าไม่มาหาแม่แม่ไม่ต้ม หมูให้กินเลยอ่ะกินเป้าต้มหมูอ่ะ กินเป้าต้มหมูอ่ะแล้วเสือนะ เออแล้วเสือนะเสือกินต้มหมูเปล่าเสือกินอะไรอ่ะฮะเสือกินอะไร เสือกินอะไรนี่มานี่นี่มานี่ มาดูนี่ดูไอ้เสือเนี่ยไอ้เสือก็เล่นของมันอยู่เนี่ย เออโดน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 แพ้แหละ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 ไปเรื่อยละ <laughs> เออจะเสือไม่ได้นะเสือนะ นะเสือนะ เดี๋ยวนะ เสืออยู่กับแม่นะเสืออยู่กับแม่นะฮะเสือเล่นอยู่กับแม่นะ เสือเล่นอยู่กับแม่เนี่ยเสือเล่นอยู่กับแม่ เนี่ยเสือไม่เห็นกลัวนิ่มเลย เสือยังไม่กลัวนิ่มเลย นิ่มขี้กลัวจัด นิ่มขี้กลัวมากไม่เอาไม่ไปเขาเพิ่งมาจะไปทำไม เออนี่ก็จะเป็นไอ้นิ่มซะแล้วนี่ก็จะเป็นไอ้นิ่มซะแล้วเนอะ นี่ก็จะเป็นไอ้นิ่มซะแล้ว
แม็กมานี่มา
นี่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 ดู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 อะไรดูพี่พี่ดูหนู
มา
จะไปทำไมล่ะจะไปตามไอ้นิ่มไงจะไปตาม